Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.ฟินันซ่าค่ะ เสนอขายกองทุนเปิดฟินันซ่าตราสารหนี้ Plus Rollover 3 เดือน 2 ลงทุนในตราสารหนี้ ตราสารทางการเงิน เงินฝากทั้งในและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ 2.5% ต่อปี เสนอขายแล้วค่ะ ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 ด้าน CPO เตรียมเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปีและ 5 ปี เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปขั้นต่ำ 100,000 บาทต่อชุด และเพิ่มเป็นทวีคูณของ 100,000 บาท กำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน เสนอขายในช่วงเดือนมีนาคม 2558 ค่ะ ส่วนบมจ.บัตรกรุงไทยหรือ KTC เตรียมออกหุ้นกู้วงเงิน 1.2 หมื่นล้านบาท เพื่อเป็นการรีไฟแนนซ์หุ้นชุดเดิมที่ครบกำหนด โดยอายุหุ้นกู้จะเฉลี่ยอยู่ที่ 2-4 ปีค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บมจ.พฤกษาเรียลเอสเตท เตรียมออกหุ้นกู้มูลค่า 3,000 ล้านบาท เพื่อทดแทนหุ้นกู้ชุดเดิมที่จะครบกำหนดอายุในเดือนมิถุนายน 2558 จำนวน 1,000 ล้านบาท และเดือนพฤศจิกายน ปี 2558 จำนวน 2,000 ล้านบาท โดยจะออกหุ้นกู้ในระหว่างไตรมาสที่ 3 ถึงไตรมาสที่ 4 ของปี 2558 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ